วันนี้ Rabbit Shopping มาพร้อมกับชุดเครื่องประดับที่สุดแห่งอัญมณีล้ำค่า กับชุดทับทิมและไพลินแท้ล้อมเพชรสวิตจากแบรนด์ทองสิริ ที่จะทำให้ผู้ที่สวมใส่ดูเลอค่า มีระดับ สมฐานะ ดูดี มีออร่าคุณนาย เสริมเสน่ห์ เมตตา เสริมโชคลาภบารมี พร้อมเป็นเจ้าของได้แล้วที่ Rabbit Shopping ที่นี่ที่เดียว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับส้มแล้วก็พลอยลี่นะคะ คุณผู้ชมค่ะถ้าเราพูดถึงเครื่องประดับที่ช่วยในการยกเสริมบุคลิกภาพให้เราดูดี ดูมีฐานะดูเปล่งรัศมีคุณนายนะคะ แน่นอนค่ะ เครื่องประดับที่ได้รับความนิยมมากๆนะคะ ก็คือการใส่อัญมณีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอนะคะ จี้ต่างหูนะคะ หรือแม้แต่แหวนสร้อยข้อมือนะคะ ทั้งหมดนี้เนี่ยล้วนแต่ทำให้เราดูดีมีระดับมากๆเลยค่ะ
และวันนี้ค่ะเราอยู่กับแบรนด์ทองสิรินะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเขามากับดีไซน์ที่สวยหรูอย่างที่ส้มบอกไปนะคะ คือคุณสามารถเลือกใส่กับชุดอะไรก็ได้ค่ะคุณผู้ชมที่สำคัญค่ะวันนี้มากัน 2 เซตเลย ไม่ว่าจะเป็นเซตทับทิมแล้วก็ไพลินล้อมเพชรนั่นเองนะคะ คือต้องบอกเลยว่าคุณแม่จ๋าสามารถใส่ไปไหนก็ได้ใส่อยู่บ้านก็ได้ ไม่ต้องใส่ยกเซตก็ได้ สามารถแยกกันใส่ก็ได้ เพราะว่าอะไรเครื่องประดับทุกชิ้นจากแบรนด์ทองสิรินั้นส้ม มีความเชื่อมโยงกัน
ค่ะ อุ้ย
คือจะใส่แบบเต็มเซตแบบที่เราใส่กันอยู่ก็ได้ หรือว่าอยู่บ้านอยากจะสบายๆ แต่ก็ไม่ทิ้งความมีออร่าคุณนายนะคะ ก็สามารถเลือกใส่เป็นต้มหงต้มหู
เนาะ
หรือแม้กระทั่งออกงานบวชงานบุญก็สามารถใส่เซตนี้ได้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่แล้วค่ะ อย่างตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเริ่มกันที่เซตที่ส้มใส่อยู่นะคะ สวยงามมากนะคะ นี่คือเซตทับทิมค่ะ ความเชื่อโบราณเขาบอกกันแบบนี้ค่ะ คุณแม่ว่าใครที่ใส่เซตทับทิมนะคะ เปรียบเสมือนว่าคุณเป็นราชา คุณจะมีพลังอำนาจมีบารมีนะคะ คุณผู้ชมค่ะแล้วที่สำคัญเลยนะคะ คุณจะดูดีดูเปล่งรัศมีคุณนายนะคะ มีความมั่งคั่งร่ำรวยแล้วมีเมตตาค่ะ ในหนึ่งชุดนะคะ คุณแม่ขาประกอบด้วยค่ะ จี้ทับทิมแท้นะคะ นี่เป็นของแท้นะประมาณ 1.0 นะคะถึง 1.5 กะรัตนะ ให้เป็น 1 เม็ดใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ คุณแม่ล้อมด้วยเพชรสวิตนะคะจำนวน 19 เม็ดพร้อมกับสร้อยคอโลหะผสมเคลือบทองคำ 24K ลายเกลียวอิตาลีค่ะ ยาว 18 นิ้วนะคะ มูลค่า 2,140 บาท พอลี่สวยงามมากเลยนะคะนะสร้อยผ่านไปแล้วจี้ผ่านไปแล้วนะคะ
สวยมากหรูมาก
คุณแม่มาต่อกันที่โอ้ตายแล้วสวยงามมากนะคะ ชี้เงินได้เงินชี้ทองได้ทองค่ะ คุณแม่แหวนทับทิมลูมินัสนะคะ ขนาด8คูณ6มิลลิเมตรนะคะ ให้ไปเลย 1 เม็ดแบบนี้เห็นไหมเน่เห็นไหมสวยมากเลยนะคะ แล้วก็แหวนนะคะล้อมด้วยเพชรสวิตนะคะจำนวน 16 เม็ดด้วยกันมาดูกันต่อส่วนตัวเรือนนะคะ เป็นแหวนโลหะผสมเคลือบทองคำ 24K แล้วแหวนค่ะสามารถปรับนะให้ดูเลยค่ะส้มเป็นคนที่นิ้วเล็กนะคะ สามารถปรับไซส์ได้ตามขนาดคุณแม่เลยนะคะ มูลค่ากว่า 890 บาท ยังไม่พอดีงามมากกว่านั้นนะคะ อันนี้ใส่แยกได้จ้ะเป็นต่างหูทับทิมลูมินัสนะคะ ขนาด8คูณ6มิลลิเมตรนะคะ ให้ไปเลยก็คือด้านซ้ายเนาะแล้วก็ด้านขวาก็คือ 1 คู่นะคะ ล้อมด้วยเพชรสวิตนะคะจำนวน 40 เม็ดนะ พร้อมกับตัวการเป็นโลหะผสมเคลือบทองคำ 24K 1 คู่นะคะ มูลค่า 1,190 บาทค่ะ ยังไม่พอนะคะคุณแม่ ในเซ็ตค่ะ มีสร้อยข้อมือทับทิมลูมินัสนะคะขนาด8 คูณ6มิลลิเมตรนะคะ
ค่ะ
นี่ให้ไปเลย 3 เม็ดใหญ่ๆนะคะ ล้อมด้วยเพชรสวิตจำนวนรวม 56 เม็ดด้วยกันนะคะ ตัวสร้อยค่ะเป็นโลหะผสมเคลือบทองคำ 24K นะคะ แล้วก็ตรงข้อมือค่ะคุณแม่ขาให้ดูเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ สามารถปรับขนาดได้นะคะ ตามข้อมือคุณแม่เลยนะคะ มูลค่ากว่า 1,390 บาท
โอ้โห เซตทับทิมว่าสวยแล้วคุณผู้ชมอีกหนึ่งเซตที่พลาดไม่ได้เช่นเดียวกันค่ะส้มขานั่นก็คือเซตของไพลินนั่นเองนะคะที่ไพลินกำลังสวมใส่อยู่และที่สำคัญคุณผู้ชมขาตำรานพรัตน์โบราณได้กล่าวไว้ว่านะคะเซตนี้นะคุณผู้ชมขาการที่เราเลือกใส่ไพลินเนี้ยเขาบอกว่าให้คุณด้านความร่ำรวยความรักและก็ความเมตตาแก่ผู้สวมใส่และที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมเขาบอกเลยค่ะว่าเซตนี้นะคะในส่วนของการเลือกใส่ไพลินเนี่ยติดอันดับ
ค่ะ
top 5 ของโลกของเครื่องประดับเลยที่คนให้ความนิยมในการใส่และเท่านั้นยังไม่พออยากให้คุณผู้ชมได้ดูใกล้ๆค่ะว่าในส่วนของจี้ห้อยคอนะคะส้มพอมาเป็นสีของไพลินแท้แบบนี้น้ำหนักประมาณ
อืม
1.0 ถึง 1.5 กะรัต 1 เม็ดนะคะล้อมด้วยเช่นเดียวกันเลยคุณผู้ชมค่ะกับเพชรสวิตนะคะจำนวน 19 เม็ดพร้อมกับสร้อยคอโลหะผสมเคลือบทองคำ 24K ลายเกลียวอิตาลีความยาวนะคุณผู้ชมค่ะ 18 นิ้วมูลค่ากว่า 2,140 บาท แต่เอาจริงๆคุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยว่า คือคุณภาพเขาเกินราคาแล้วนะคุณผู้ชมสวยมากๆเลยเท่านั้นยังไม่พอค่ะมาในเซ็ตเช่นเดียวกันอันนี้เราได้ไปด้วยเลยสำหรับแหวนนะคะไพลินลูมินัสค่ะคุณผู้ชมตัวนี้ต้องบอกเลยว่าขนาด8คูณ6มิลลิเมตรนะคะ1เพชรล้อมรอบไปด้วยเพชรสวิตจำนวน
จริงใช่
16 เม็ดตัวเรือนค่ะแหวนโลหะผสมเคลือบทองคำ 24K และที่สำคัญเหมือนส้มเลย แหวนค่ะคุณแม่สามารถปรับไซส์ปรับขนาดได้เพราะว่าเราสองคนเนี่ยเป็นคนที่ข้อมือเล็กตัวนิ้วเล็กนะคะก็สามารถปรับระดับปรับขนาดให้เข้ากับตัวบุคคลได้เลยคือเรียกว่าสวมใส่แล้วไม่หลุดไม่ร่วงไม่เสียบุคลิกแน่นอนนะคะตัวนี้ค่ะคุณผู้ชมขามูลค่ากว่า
อ่า
890 บาทนะคะและเท่านั้นยังไม่พอค่ะอีกหนึ่งความ luxury ความหรูหราค่ะคุณผู้ชมขามาพร้อมกับต่างหูเลยใส่แล้วดูดีใส่แล้วมีพลังมีความเมตตาและมีออร่ามากๆเพราะอะไรคุณผู้ชมให้ดูเลยต่างหูไพลินลูมินัสนะคะขนาด8คูณ6มิลลิเมตรค่ะคุณผู้ชมจำนวน2เม็ดก็คือด้านซ้ายและด้านขวานะคะล้อมรอบไปด้วยค่ะเพชรจากสวิตนะคะจำนวนนะคะ40
อ่า
เม็ด ตัวก้านโลหะค่ะผสมเคลือบทองคำ 24K 1 คู่อันนี้มูลค่ากว่า 1,190 บาท และปิดท้ายกันอีกหนึ่งอย่างค่ะ ที่หลายๆคนชื่นชอบในเรื่องของการใส่มากเลย
เนาะ
ก็คือในตัวของสร้อยข้อมือนั่นเองค่ะคุณแม่ค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นไพลินลูมินัสขนาด8คูณ6มิลลิเมตรจำนวนนะคะ3เมตรเลยคุณผู้ชม ล้อมรอบนะคะไปด้วยเพชรสวิตนะคะจำนวนรวม 56 เมตร ตัวสร้อยโลหะผสมเคลือบทองคำ 24K สามารถปรับขนาดได้อย่างที่ส้มให้คุณแม่ได้ดูเลยค่ะว่าไม่ว่าจะข้อมือเล็กข้อมือใหญ่สามารถปรับขนาดได้ สิ่งนี้ค่ะมูลค่ากว่า 1,390 บาทค่ะ
โอ้โหคุณแม่ค่ะเอาจริงๆนะสวยงามเลอค่าใส่แล้วดูมีตังค์มากเลยค่ะส้มใส่เซ็ตทับทิมนะคะพลอยลี่ใส่ไพลินค่ะชอบเซตไหนเลือกได้เลยทั้งทับทิมหรือไพลินนะคะเซตละปกติเนี่ย
ค่ะ
5,610 บาทแต่วันนี้ถ้าไม่รู้จะเลือกเซตไหนทับทิมก็สวยไพลินก็ดูดีจัดไปเลยทั้ง2เซตนะคะแต่พิเศษมากเลยค่ะวันนี้ถ้าคุณแม่โทรทัน50สายแรกนะเราแถมฟรีนะคะต่างหูเพชรสวิตแท้ให้อีก1คู่มูลค่า690 บาทรวมทั้งหมดเลยนะคะทั้งเซตหลักและของแถมนะ 6,300 บาทแต่วันนี้แบรนด์ของทองสิริเขาจัดให้ค่ะจ่ายเพียงแค่999 บาท999 บาทเท่านั้นค่ะ
และที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมค่ะรับประกันถึง 6 เดือนเลยนะคะในกรณีที่เพชรสวิตหลุดนะคะหรือว่าพลอยหลุดและที่สำคัญค่ะคือเรามีใบรับประกันให้ด้วยนะคะว่าอัญมณีของเราเป็นของแท้และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างเลยคือมีการการันตีนะคะจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่อยู่ในสาขาประเทศไทยว่าอัญมณีทุกชิ้นที่คุณแม่ได้ไปคือของแท้มีใบรับประกันเรียบร้อยไว้วางใจได้เพราะฉะนั้นรีบโทรเลยค่ะ
วันนี้ Rabbit Shopping มาพร้อมกับชุดเครื่องประดับที่สุดแห่งอัญมณีล้ำค่ากับชุดทับทิมและไพลินแท้ล้อมเพชรสวิตจากแบรนด์ทองสิริที่จะทำให้ผู้ที่สวมใส่ดูเลอค่ามีระดับสมฐานะดูดีมีออร่าคุณนายเสริมเสน่ห์เมตตาเสริมโชคลาภบารมีพร้อมเป็นเจ้าของได้แล้วที่ Rabbit Shopping ที่นี่ที่เดียว
ชุดของขวัญสุดล้ำค่านะคะมีให้เลือกระหว่างเซตทับทิมแท้ล้อมเพชรและไพลินแท้ล้อมเพชรในชุดจะประกอบไปด้วยค่ะจี้ทับทิมแท้หรือว่าไพลินแท้นะคะน้ำหนักประมาณ 1.0 ถึง 1.5 กะรัตนะคะ 1 เม็ดล้อมรอบไปด้วยเพชรสวิตจำนวน 19 เมตรพร้อมกับสร้อยคอโลหะผสมเคลือบทองคำ 24K ลายเกลียวอิตาลีความยาว 18 นิ้วมูลค่ากว่า 2,140 บาทค่ะแหวนทับทิมลูมินัสนะคะหรือว่าไพลินลูมินัสค่ะขนาด8คูณ6มิลลิเมตร 1 เม็ดล้อมรอบไปด้วยเพชรสวิตจำนวน 16 เม็ดตัวเรือนแหวนผสมโลหะเคลือบทองคำ 24K สามารถปรับขนาดได้มูลค่ากว่า 890 บาทต่อกันที่ต่างหูทับทิมลูมินัสหรือไพลินลูมินัสขนาด8คูณ6มิลลิเมตรค่ะ 2 เม็ดล้อมรอบไปด้วยเพชรสวิตจำนวนรวมกว่า 40 เม็ดนะคะตัวก้านโลหะผสมเคลือบทองคำ 24K 1 คู่มูลค่ากว่า 1,190 บาท ต่อกันด้วยสร้อยข้อมือทับทิมลูมินัสหรือว่าไพลินลูมินัสค่ะ ขนาด8คูณ6มิลลิเมตรจำนวน 3 เม็ดนะคะ ล้อมรอบไปด้วยเพชรสวิตค่ะ ตัวสร้อยโลหะผสมเคลือบทองคำ 24K ค่ะ จำนวนรวม 56 เม็ด สามารถปรับขนาดได้นะคะ มูลค่ากว่า 1,390 บาท และถ้าโทรเข้ามาทานเป็น 50 สายแรกค่ะ แถมฟรีทันทีไปเลย กับต่างหูเพชรสวิตแท้อีก 1 คู่มูลค่ากว่า 690 บาท มูลค่าทั้งหมดนะคะ รวมของแถมอยู่ที่ 6,300 บาท แต่พิเศษค่ะ เราให้คุณจ่ายแค่เพียง 999 บาทเท่านั้น รับประกัน 6 เดือนในกรณีที่เพชรสวิตและพลอยหลุดนะคะ สามารถโทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0851873111 หรือสั่งซื้อง่ายๆค่ะ เพียงแอดไลน์ตาม QR Code ที่ขึ้นอยู่บริเวณหน้าจอ นั่งรอรับสินค้าของเราได้ที่บ้านเลยนะคะ เพราะว่ามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะ เราอยู่กับเจ้าของแบรนด์ทองสิรินะคะ ต้อนรับกันเลยดีกว่ากับคุณขวัญสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับ
ขวัญมาแบบนี้ก่อนอื่นต้องถามเลยค่ะ ถึงที่มาที่ไปนะคะของเครื่องประดับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของไพลินแล้วก็ทับทิมค่ะคุณขวัญ
อืม ค่ะ
ได้เลยครับทองสิริของเรานะครับ อยู่ในตลาดขายส่งนะครับ ทั้งในประเทศและเราก็ส่งออกนอกประเทศด้วย
ค่ะ
ค่ะ
เราอยู่มาถึง 30 ปีละ
โอ้โ
เพราะฉะนั้น
โอ
ห
้
การที่เราจะดีไซน์หรือว่าจะทำเครื่องประดับมาสักชิ้นเนี่ยเราต้องไปถึงแหล่งต้นตอ
ค่ะ
ค่ะ
ผมเรียนให้ทราบว่าราคาวันนี้นะ คุณได้ราคาแบบหน้าเหมืองเลย
โอ้โห
อุ้ย
เหมือนคุณไปรอที่เขาขุดออกมาและเจียระไนเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่เราทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่ไปเอาหินสวยๆ หรือพลอยอัญมณีทั้งทับทิมและไพลินนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
มาจากเหมืองมาเจียระไนกันที่จันทบุรี และเรามีทีมงานดีไซน์นะฮะ
ค่ะ
ออกมาให้คุณเนี่ยดูดี
อา
ดูไม่เชยนะครับและดูหรูหราในทุกโอกาส
ค่ะ
คุณสามารถแยกใส่ได้ ในทุกๆโอกาสที่คุณต้องการจะไปเดินตลาดก็ได้ละ
ได้เลย
อุ๊ย
ไปงานบุญก็ได้และงานแต่งก็ได้แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ทองสิริของเราเนี่ยคิดถึงคุณผู้ชมเป็นหลักว่าราคาแบบเนี้ยเบาๆแบบเนี้ยเราจัดมาให้วันนี้แบบเต็มๆเลยล่ะครับ
ค่ะ
โรงงานของเรานะครับเป็นโรงงานที่ใช้คนไทยในการออกแบบ และอย่าลืมว่าไทยเนี่ยเราเป็น center หรือเป็น hub ในการส่งออกไปทั่วโลกนะ มูลค่าตลาดการส่งออกของ
อืม
ค่ะ
ประเทศไทยในเรื่องอัญมณีนี้เป็นแสนล้าน
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเราเป็นคนไทยเนาะเราทำไมต้องใส่ของแพง
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ทองสิริเลยนำเสนอจี้พลอยไพลินและทับทิมซึ่งเป็นของแท้ๆนะครับ และมาแบบงดงามแบบนี้คุณผู้ชมครับ ของแบบนี้คุณจะเดินไปในตลาดเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
คุณคิดว่าพลอยแท้ทั้งไพลินและทับทิมแบบนี้จะราคาเท่าไหร่
ค่ะ
แต่วันนี้ทองสิริเราจัดโปรโมชั่นจริงๆและยังการันตีว่าของเราเนี่ยของแท้นะครับจากการเอาพลอยเนี่ยไป cer lab สวิสที่มี
อืม
ค่ะ
สาขาในประเทศไทยแล้วนะ
ค่ะ
เรายังการันตีมีการการันตีถึง6เดือนเพชรพลอยหลุดผมอยากให้ดูใกล้ๆ
ค่ะ
โหสวยเนาะ
ว่าสิ่งที่คุณจะได้เนี่ย
ค่ะ
แวววาวงดงามขนาดนี้นะครับสีน้ำเงินก็เป็นสีน้ำเงินที่ดูหรูหรา
ค่ะ ใช
ค่ะ
่
สีแดงดูแล้วสดชื่นนะครับแดงสดเลยใส่แล้วมีบารมีใส่แล้วก็เพิ่มราศีกันนะครับทั้งสองชนิดเนี่ยแหละครับ
ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ
ค่ะต้องบอกเลยว่าเล่นแสงมากๆส้ม
อืม ค่ะ
ถูกต้อง
คือใส่
จริง
เลย
แล้วดูมีออร่าคุณนายขึ้นมาเลย
เราจะมาขายกันแบบนี้
ๆค่ะ
โดยที่คุณผู้ชมจะแน่นอนได้อย่างไรว่าเราเป็นของแท้เนี่ย
ค่ะ
ถูก
นอกจากผมส่งพลอยไป test ให้แล้วนะครับ
ค่ะ
ผมจะมา test สดๆให้ดูในรายการว่าจี้ทุกชิ้นที่คุณได้รับไปเนี่ย
ว้าว
ค่ะ
เป็นของแท้แน่นอนมากครับ
อืม
โดยเราใช้เครื่องเขาเรียกว่า gem tester นะครับในการ test พลอยเขาจะ
ค่ะ
test ความแข็งของพลอยถ้าทับทิมกับไพลินของแท้เนี่ยความแข็งของเขาจะรองจากเพชร
ค่ะ
อ๋อ
คือ9 Mohs scale
อ๋อ
อืม
เครื่องตัวนี้จะทำงานโดยการพอเราจี้ลงไปที่พลอยปุ๊บเข็มเขาจะเด้งขึ้นไปจนถึงคำว่า
ค่ะ
ruby ซึ่งแปลว่า
เออ
อืม
ใช
ทับทิม
ทับทิม่
ไพลินซึ่งแปลว่า sapphire
ค่ะ
ค่ะ
ทับทิมสีแดงนะครับไพลินสีน้ำเงินสวยทั้งสองสีและเป็นพลอยที่ยอดนิยมที่สุดในโลกล่ะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกไงว่าวันนี้ถ้าคุณแม่ตัดสินใจไม่ถูกนะก็เอาไปเลยทั้ง2เซตนะคะทางทับทิมแล้วก็ไพลินเนาะอย่างความเชื่อก่อนถ้าเป็นเซตทับทิมที่ใส่อยู่เขาบอกว่า
ถูกต้องเลยครับ
ค่ะ
เพิ่มพลังอำนาจบารมีนะคะความ
อืม
ใช่
ร่ำรวยนะคะมีเมตตาด้วยถูกไหมคะเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์เรียกโชคนะคะคุณผู้ชมที่สำคัญคือใส่แยกก็ได้ใส่ทั้งเซตก็ได้อะคือดีงามมากจริงเนาะวันนี้เนาะ
ใช่แล้วค่ะและที่สำคัญนะคะเอาเป็นว่าวันนี้คุณแม่เปิดมาเจอเรา3คนคือโชคดีมากๆพูดว่านี่คือโชคดีอันดับแรกก่อนเลยที่จะได้ในราคาดีๆไปเพราะต้องเรียนถามคุณขวัญตรงๆเลยว่าถ้าแม่ๆอยากจะออกไปเลือกซื้อกันเองตามราคาท้องตลาดเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ เออ
โอ้โหผมจะบอกว่าพลอยแท้นะอัญมณีแท้ๆนะ
ค่ะ ค่ะ
ต่อเม็ดที่เราให้ไปเนี่ย1กะรัตถึง1กะรัตครึ่งนะครับ
ค่ะ
ทางท้องตลาดเนี่ยตั้งแต่คุณภาพมีการขายกันเป็นหลักพันถึงหลักหมื่น
เนาะ
ค่ะ
บางเม็ดสวยๆเนี่ยเป็นแสนนะถ้าโทรมาทัน50สายแรกผมยังมีของขวัญเป็นกิฟต์ไปให้อีกหนึ่งคู่ก็คือเพชรนะครับเพชร CZ ข้างละ6มิลซึ่งเขาจะมีลักษณะแวววาวดั่งเพชรแท้ถ้าเป็น
ค่ะ
ค่ะ
เพชรแท้ๆก็ข้างละ1กะรัตละจ้าใส่ไปเสริมให้หน้าผ่องใสมีราศีกันละครับ
อือหือ
โปรวันนี้นะคะคุณผู้ชมก็อย่างที่บอกว่าถ้าคุณแม่โทรทันเป็น50สายแรกนะคะก็จะได้เป็นเซตทั้งหมดวันนี้ที่เราบอกไปพร้อมกับต่างหูนะคะที่ล้อมด้วยเพชรสวิตแท้อีก1คู่นะคะมูลค่า690 บาททั้งหมดนี้ราคาเต็มค่ะ 6,300 บาทวันนี้คุณแม่ค่ะสวยดูดีแต่ไม่ต้องจ่ายแพงแต่ได้ของดีด้วยนะคะจากแบรนด์ของทองสิริค่ะจ่ายเพียงแค่ 999 บาทเท่านั้นค่ะ
ย้ำเลยว่าต้องรีบตัดสินใจเลยจะซื้อให้ตัวเองหรือซื้อฝากใครเป็นของขวัญก็ดูดีมีมูลค่ามากๆค่ะ
เนาะ ยังไม่พอนะคะคุณผู้ชมวันนี้นะคะแบรนด์ของทองสิริเนี่ยเขามีรับประกัน6เดือนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เราจะมีการรับประกัน 6 เดือน เหมือนคุณแบบใส่ในประจำวันเนี้ยแล้วบังเอิญเพชรพลอยมันหลุดเพราะเราฝังนะ
ค่ะ
เราไม่ได้ติดกาวหนามเตยของเขา
ค่ะ
ค่ะ
อะนะครับ เราสามารถเคลมให้คุณได้ทันที ในกล่องคุณจะได้เป็นใบ certificate เล็กๆอะนะครับ จะเขียนไว้ว่าคุณได้พลอยแท้ๆไป 1 เม็ดและจะเป็นการรับประกัน 6 เดือนในกรณีที่เพชรพลอยหลุด แต่คุณมั่นใจอีกอย่างนึงก็คือเราส่งพลอยของเราทุกเม็ดเนี่ยนะครับ ไปยังแลบจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งมีสาขาอยู่ในประเทศไทย เป็นแลบ international มั่นใจได้เลยครับว่าคุณได้ของแท้แน่นอนละครับ
โอ้โห
ของแท้ราคาดีแบบนี้นะคะที่สำคัญเลยนะคะคุณผู้ชมวันนี้ถ้าได้ไปชอบแน่นอนเพราะว่างานดีงานสวยมากต้องแบรนด์ของทองสิริเท่านั้นใครอยากได้นะคะสามารถซื้อได้เลยตามเบอร์ด้านล่างค่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณขวัญมากเลยค่ะขอบคุณค่
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
ะ
ขอบพระคุณคะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณค่รับ
วันนี้ Rabbit Shopping มาพร้อมกับชุดเครื่องประดับที่สุดแห่งอัญมณีล้ำค่ากับชุดทับทิมและไพลินแท้ล้อมเพชรสวิตจากแบรนด์ทองสิริที่จะทำให้ผู้ที่สวมใส่ดูเลอค่ามีระดับสมฐานะดูดีมีออร่าคุณนายเสริมเสน่ห์เมตตาเสริมโชคลาภบารมีพร้อมเป็นเจ้าของได้แล้วที่ Rabbit Shopping ที่นี่ที่เดียว
ชุดของขวัญสุดล้ำค่านะคะมีให้เลือกระหว่างเซตทับทิมแท้ล้อมเพชรและไพลินแท้ล้อมเพชรในชุดจะประกอบไปด้วยค่ะจี้ทับทิมแท้หรือว่าไพลินแท้นะคะน้ำหนักประมาณ 1.0 ถึง 1.5 กะรัตนะคะ 1 เม็ดล้อมรอบไปด้วยเพชรสวิตจำนวน 19 เมตรพร้อมกับสร้อยคอโลหะผสมเคลือบทองคำ 24K ลายเกลียวอิตาลีความยาว 18 นิ้วมูลค่ากว่า 2,140 บาทค่ะแหวนทับทิมลูมินัสนะคะหรือว่าไพลินลูมินัสค่ะขนาด 8 คูณ 6 มิลลิเมตร 1 เมตรล้อมรอบไปด้วยเพชรสวิตจำนวน 16 เมตรตัวเรือนแหวนผสมโลหะเคลือบทองคำ 24K สามารถปรับขนาดได้มูลค่ากว่า 890 บาทต่อกันที่ต่างหูทับทิมลูมินัสหรือไพลินลูมินัสขนาด 8 คูณ 6 มิลลิเมตรค่ะ 2 เม็ดล้อมรอบไปด้วยเพชรสวิตจำนวนรวมกว่า 40 เม็ดนะคะตัวก้านโลหะผสมเคลือบทองคำ 24K 1 คู่มูลค่ากว่า 1,190 บาทต่อกันด้วยสร้อยข้อมือทับทิมลูมินัสหรือว่าไพลินลูมินัสค่ะขนาด 8 คูณ 6 มิลลิเมตรจำนวน 3 เม็ดนะคะล้อมรอบไปด้วยเพชรสวิตค่ะตัวสร้อยโลหะผสมเคลือบทองคำ 24K ค่ะจำนวนรวม 56 เม็ดสามารถปรับขนาดได้นะคะมูลค่ากว่า 1,390 บาทและถ้าโทรเข้ามาทานเป็น 50 สายแรกค่ะแถมฟรีทันทีไปเลยกับต่างหูเพชรสวิตแท้อีก 1 คู่มูลค่ากว่า 690 บาทมูลค่าทั้งหมดนะคะรวมของแถมอยู่ที่ 6,300 บาทแต่พิเศษค่ะเราให้คุณจ่ายแค่เพียง 999 บาทเท่านั้น รับประกัน 6 เดือนในกรณีที่เพชรสวิตและพลอยหลุดนะคะ สามารถโทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0851873111 หรือสั่งซื้อง่ายๆค่ะ เพียงแอดไลน์ตาม QR code ที่ขึ้นอยู่บริเวณหน้าจอ นั่งรอรับสินค้าของเราได้ที่บ้านเลยนะคะ เพราะว่ามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะ เครื่องประดับนะคะ ชุดทับทิมแล้วก็ไพลินล้อมเพชรนะคะ เลอค่ามีระดับสมฐานะ และที่สำคัญก็คือสามารถใส่แล้วเนี่ยเสริมเสน่ห์เมตตา และทำให้ดูมีออร่าคุณนาย เสริมโชคลาภแล้วก็บารมีด้วยค่ะ
ทั้งหมดนี้นะคะคุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่ 999 บาทค่ะ แต่ถ้าโทรมาทันนะเป็น 50 สายแรกนะคะ แถมฟรีทันทีเลยค่ะ ต่างหูเพชรสวิตแท้อีก 1 คู่นะคะ มูลค่ากว่า 690 บาทค่ะ มูลค่ารวมทั้งหมดทั้งสิ้นเลยนะคะ 6,300 บาทเลยนะ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะส้มดีใจนะคะ กับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ที่ได้ของดีของสวยของเนียบนะคะ คุณผู้ชมย้ำว่านี่คือของแท้ไม่ว่าจะเป็นจี้ไพลินหรือจี้ทับทิมแท้ใครซื้อไปได้ของแท้แน่นอนนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคามาก
ค่ะ
และที่ส้มใส่อยู่นะคะ คุณผู้ชมเขาบอกความเชื่อนะคะ ทับทิมหมายถึงอำนาจ บารมีค่ะ และการมีพลังนะคะ คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะคะ ใครใส่แล้ว ยิ่งใส่ยิ่งปังนะคะ ยิ่งมั่งคั่งร่ำรวย แล้วก็มีเมตตาค่ะ
โหทับทิมว่าสวยแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
อีกหนึ่งเซตที่ไม่อยากจะให้ตัดใจ ควรจะเลือกไปทั้ง2เซตเลยค่ะแม่เพราะว่าที่ไพลี่ใส่อยู่ก็คือเซตของไพลินนั่นเองนะคะ
ค่ะ
เขาบอกเลยค่ะว่าเสริมในเรื่องของความร่ำรวยนะคะ โชคลาภและก็ความรัก อันนี้ต้องบอกเลยคุณผู้ชมค่ะว่าขับผิวได้เป็นอย่างดีใส่แล้วมีออร่ามากๆคุณผู้ชม และเป็นอัญมณีนะคะ ที่ติดท็อป 5 ของโลกเลยกับความนิยมที่คนชอบใส่กันนะคะ
คุณแม่คะส้มเป็นคนหนึ่งนะเวลาที่เราใส่ของสวยของที่ดีและของที่มีราคาอุ้ยตายละ
ค่ะ
เรา happy ค่ะเกิดความมั่นใจนะคะ วันนี้เซตที่เราให้คุณแม่ได้เลือกนะคะส้มก็คือเซตทับทิมนะคะพลอยลี่คือเซตไพลินย้ำว่าวันนี้คุณแม่ได้ไปจี้ที่ได้ไปเป็นของแท้ถ้าคุณซื้อทับทิมก็จะได้เป็นทับทิมแท้ถ้าคุณซื้อไพลินก็จะได้จี้ที่เป็นจี้ไพลินแท้ฉะนั้นวันนี้ถ้าเลือกไม่ถูกเอาไปเลยทั้ง2เซตค่ะซึ่งมูลค่ารวมกว่านะคะ
ค่ะ
5,610 บาทค่ะแต่วันนี้พี่ขวัญบอกแล้วนะคะว่าถ้าโทรทันจ้าเป็น 50 สายแรกนะคะแถมฟรีค่ะต่างหูเพชรสวิตแท้ สวยๆนะคะเพชรวิ้งวิ้งเลยค่ะเพชรตุ้มๆไปเลยนะคะให้อีก1คู่มูลค่า 690 บาททั้งหมดนี้ทั้งเซ็ตหลักและของแถมค่ะราคาเต็ม 6,300 บาทแต่วันนี้ทองสิริจัดให้ราคาเพียงแค่ 999 บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่เลยค่ะ ย้ำว่าใน 999 บาทนี้ค่ะ คุณผู้ชมยังมีการรองรับรับประกันถึง 6 เดือนเต็มเลยนะคะ กรณีที่เพชรสวิตหลุดนะคะ หรือว่าพลอยหลุดนะคะ และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างค่ะ คือมีการส่งตัวจี้นะคะ ไปการันตีมาเลยค่ะ จากสถาบันจากสวิตเซอร์แลนด์ประจำประเทศไทยนะคะ ว่าจี้เม็ดกลางเป็นของแท้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ ต้องบอกเลยว่าหาซื้อเซ็ตที่หรูหราแบบนี้ในราคาย่อมเยาต้องพูดอย่างนี้เลย
โอ้จริงจริงจริง
คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์แน่นอนไม่อยากให้พลาดจริง ๆ ราคาเทียบเท่ากับหน้าเหมืองแต่อยู่บริเวณหน้าจอของคุณแล้วรีบยกหูโทรศัพท์โทรเข้ามาได้เลยค่ะ
เอาละค่ะแล้ววันนี้หมดเวลาแล้วนะคะคุณผู้ชมสุดท้ายนี้โทรให้ทันโทรให้ติดเพราะว่ามีจำนวนจำกัดนะคะเอาละค่ะวันนี้เราสองคนลาไปแล้วเจอกันได้ใหม่ค่ะสวัสดีคะ
ค่ะ สวัสดี่ค่ะ
วันนี้ Rabbit Shopping มาพร้อมกับชุดเครื่องประดับที่สุดแห่งอัญมณีล้ำค่ากับชุดทับทิมและไพลินแท้ล้อมเพชรสวิตจากแบรนด์ทองสิริที่จะทำให้ผู้ที่สวมใส่ดูเลอค่ามีระดับสมฐานะดูดีมีออร่าคุณนายเสริมเสน่ห์เมตตาเสริมโชคลาภบารมีพร้อมเป็นเจ้าของได้แล้วที่ Rabbit Shopping ที่นี่ที่เดียว
ชุดของขวัญสุดล้ำค่านะคะ มีให้เลือกระหว่างเซตทับทิมแท้ล้อมเพชรและไพลินแท้ล้อมเพชร ในชุดจะประกอบไปด้วยค่ะ จี้ทับทิมแท้หรือว่าไพลินแท้นะคะ น้ำหนักประมาณ 1.0 ถึง 1.5 กะรัตนะคะ 1 เม็ดล้อมรอบไปด้วยเพชรสวิตจำนวน 19 เมตร พร้อมกับสร้อยคอโลหะผสมเคลือบทองคำ 24K ลายเกลียวอิตาลี ความยาว 18 นิ้ว มูลค่ากว่า 2,140 บาทค่ะ แหวนทับทิมลูมินัสนะคะ หรือว่าไพลินลูมินัสค่ะ ขนาด 8 คูณ 6 มิลลิเมตร 1 เม็ด ล้อมรอบไปด้วยเพชรสวิตจำนวน 16 เม็ด ตัวเรือนแหวนผสมโลหะเคลือบทองคำ 24K สามารถปรับขนาดได้มูลค่ากว่า 890 บาท ต่อกันที่ต่างหูทับทิมลูมินัสหรือไพลินลูมินัสขนาด 8 คูณ 6 มิลลิเมตรค่ะ 2 เม็ดล้อมรอบไปด้วยเพชรสวิตจำนวนรวมกว่า 40 เม็ดนะคะ ตัวก้านโลหะผสมเคลือบทองคำ 24K 1 คู่มูลค่ากว่า 1,190 บาท ต่อกันด้วยสร้อยข้อมือทับทิมลูมินัสหรือว่าไพลินลูมินัสค่ะ ขนาด 8 คูณ 6 มิลลิเมตรจำนวน 3 เม็ดนะคะ ล้อมรอบไปด้วยเพชรสวิตค่ะ ตัวสร้อยโลหะผสมเคลือบทองคำ 24K ค่ะ จำนวนรวม 56 เม็ด สามารถปรับขนาดได้นะคะ มูลค่ากว่า 1,390 บาท และถ้าโทรเข้ามาทานเป็น 50 สายแรกค่ะ แถมฟรีทันทีไปเลย กับต่างหูเพชรสวิตแท้อีก 1 คู่ มูลค่ากว่า 690 บาท มูลค่าทั้งหมดนะคะ รวมของแถมอยู่ที่ 6,300 บาท แต่พิเศษค่ะ เราให้คุณจ่ายแค่เพียง 999 บาทเท่านั้น รับประกัน 6 เดือนในกรณีที่เพชรสวิตและพลอยหลุดนะคะ สามารถโทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0851873111 หรือสั่งซื้อง่ายๆค่ะ เพียงแอดไลน์ตาม QR Code ที่ขึ้นอยู่บริเวณหน้าจอ นั่งรอรับสินค้าของเราได้ที่บ้านเลยนะคะ เพราะว่ามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ